สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการทำแบ่งภาพ นะครับ โดยใช้แอปพลิเคชัน Canva นะครับ อันดับแรกเราจะไปเข้าที่แอปพลิเคชัน Canva ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอโหลดสักแป๊บนึงนะครับ
เกี่ยวกับเวลา ลงรูปบนลอยกระทงอะพี่ไม่แน่ใจนะครูเอกเพราะมันมีสีสันอะ ไม่รู้ว่าหล่อนจะคิดอะไรหรือเปล่า
งานลอยกระทงดำมีขาวก็ได้
อืม
หลังจากนั้นนะครับให้พอเข้ามาที่หน้าหลักเราแล้วเนาะอันนี้เป็นหน้าหลักนะครับ
คนตีไอ้นี่เลยอ่ะ
ให้เรามาที่โปสเตอร์นะครับ ตรงนี้นะตามรูปเมาส์นะครับด้านล่าง
ใส่ผ้าสบายดำ
โปสเตอร์คลิกเข้าไปนะครับ
ตีมันฮาโลวีนเลย
หลังจากนั้นเราจะเจอคำว่าสร้างดีไซน์เปล่ากดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ
เราใส่ผ้าสบายดำ
ต่อจากนั้นนะครับ AI จะสร้างหน้าเอกสารเปล่าให้มาแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่นะครับ
นี่เดี๋ยวใส่ตัวนี้มา
ปรับขนาดถ้าเราต้องการปรับขนาด A4 ให้เป็นแนวนอนนะครับ
มา
หรือถ้าเราต้องการแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ กำหนดขอบเขตของเราให้ชัดเจนนะครับ แบบนี้คือขนาด ที่เรากำหนดเองนะครับ เราจะตั้งขนาดตามนี้ก็ได้ ถ้าโอเคแล้วปรับขนาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแนวนี้ใช่ไหมให้เราต่อไปให้เราอัพรูปภาพเข้าไปนะครับ มาที่อัปโหลดนะครับ แล้วไปที่อัปโหลดไฟล์ จากนั้นเลือกภาพที่เราต้องการ เอามาทำแยกภาพเป็น2ส่วนนะครับ กดโอเค Open เข้ามานะครับ
มาดามว่ามีลูกไปไหนก็เอาไปด้วย
จากนั้นให้เราไปที่แอปตรงนี้ครับ ตรงค้นหาแอป Canva ตรงนี้ให้พิมพ์ว่า Split SPIT กด Enter หนึ่งครั้ง จะเจอคำว่า Image Splitter นะครับ กดคำว่า Image Splitter หนึ่งทีนะครับ หลังจากนั้นส่วนนี้ให้เราคลิกเลือกคำว่า Choose File นะครับ และเลือกรูปภาพที่เราต้องการทำ Split เป็น2ส่วนนะครับ กด Open หนึ่งทีนะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นภาพอัตราส่วนที่เขากำหนดมาให้เห็นไหมครับ อันนี้คือภาพทั้งหมดใช่ไหมครับ ด้านบนจะเป็น1แผ่น1แผ่นแนวตั้ง ด้านล่างคือกำหนดว่าเราต้องการเป็นซอยให้เขาซอยเป็นกี่แผ่น แบบนี้คือ A4 1แผ่นแนวตั้ง2แผ่นประกอบกันนะครับ ถ้าดึงข้างบนมามันก็จะเป็น A4 แนวนอน4แผ่นต่อกันเห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการแค่2แผ่นเราก็เลือกมา ด้านบนนะครับ row เป็น1แล้วก็คอลัมน์เป็น2หลังจากนั้นให้เรากด Split Image ได้เลยครับ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ Save Image to Upload ได้เลยนะครับ
มีคนละครึ่ง
หรือคลิกแบบนี้ก็ได้ครับ
ในศูนย์
คลิกเลือกเข้ามาแล้วกด มุมนี้นะครับ ยืดขยายนะครับ ให้เต็มหน้ากระดาษ A4 ของเรา โดยการกดปุ่ม Alternate ค้างไว้แล้วลาก แล้วกำหนดสัดส่วนให้ตรง A4 ของเรา ทำแบบนี้อีกหนึ่งแผ่นครับ โดยมาที่เพิ่มหน้าในส่วนนี้นะครับ แล้วเลือกส่วนที่ 2 ที่เราทำการ split เอาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ กด Alternate ค้างลากลงนะครับ ให้อัตราส่วนเท่า A4 หลังจากนั้นแชร์ออกมานะครับ ไปที่ดาวน์โหลด อันนี้เราต้องการเซฟออกมาเป็นไฟล์ JPEG ทั้ง 2 ส่วนนะครับ ให้เราเลือกที่ PNG นะครับ หรือJPG ก็ได้นะครับ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จากนั้นโปรแกรมจะประมวลผลและเซฟออกมาเป็นรูปแบบไฟล์ โดยแยก A4 ที่เราทำการซอยเป็น 2 ส่วนไว้นะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน Canva นะครับ พิมพ์ชื่อ ที่ต้องการและกดเซฟได้เลยครับ Canva วิธีแยกภาพ
ปีเนี้ยคนจมน้ำตายเยอะ
เป็น 2 ส่วน
จมน้ำเยอะมาก
กดเซฟครับ เท่านี้ก็เป็นการเรียบร้อยแล้วเราก็ภาพไปใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวไปดูภาพที่เราทำการซอย แยกเป็น 2 ส่วนเรียบร้อยแล้วนะ ดูว่าจะเป็นเช่นใดนะครับ
แม่จมน้ำตายได้2 อาทิตย์ลูกชายจมน้ำที่เดิมตรงที่แม่ตาย
คลิกขวา นะครับ แล้ว อันนี้คือการแตกไฟล์ออกมานะครับ ถ้าภาพมันมีจำนวนมากๆเนี่ย มันจะทำการ zip เป็นไฟล์ เป็นไฟล์ zip ให้อีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วเราก็แตกระเบิดไฟล์ออกมาเป็นโฟลเดอร์นะครับ ถ้ามีภาพเดียวมันจะเป็นรูปภาพภาพเดียวแบบนี้ให้เลยนะครับ แต่ถ้ามี 2 ภาพขึ้นไป มันทำการ zip เป็นไฟล์รวมให้ เราต้องระเบิดออกมานะครับ พอแตกออกมาเสร็จปุ๊บ ภาพก็จะเป็นแบบนี้เลย มีภาพที่ 1 และภาพที่ 2 เป็น A4 แนวตั้งต่อกันเป็น 2 ส่วนแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการใช้งานได้ แล้วก็ไปปริ้นเสร็จเป็นไร้ขอบก็ได้ แล้วเอาภาพมาต่อกันก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ จบการนำเสนอนะครับ เพียงเท่านี้วิธีการทำการ split ภาพเป็น 2 ส่วนนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน Canva ขอบคุณครับ